มีเจ๊กโลภคนหนึ่งไหมอันนี้ต้องมาขายฟ้าทลายโจร มาแย่งอาชีพคนชาวบ้านเนี่ย ใช่ไหม แย่งอาชีพชาวบ้านไปทั่วหมดเอาทุกอย่างอันนี้ก็งกเกินไปใช่ไหม เพราะตัวเองเป็นคนนายทุนอยู่พรรคการเมืองมีนโยบายอะไรมาก็เอื้อให้กับเศรษฐกิจตัวเองตัวเองก็บริษัทตัวเองก็ไล่ฮุบธุรกิจชาวบ้านใช่ไหมแล้วก็ทำธุรกิจแข่งชาวบ้านแทบจะไม่ปล่อยชาวบ้านมีโอกาสทำมาหาแดกเลยนะ ขนาดฟ้าทลายโจรจะไม่ขายแข่งเขาก็คิดดูแล้วกันนะ มึงจะไม่คิดจะขี้หมาแดกเลยว่าไอ้เจ๊กขนาดอาหารหมาผมมันยังก๊อปปี้คิดดูเขาส่งทีมการตลาดนะไปนั่งเฝ้าอะทำไมอาหารผมขายดีไปสัมภาษณ์นะใครซื้อปุ๊บถามเลยว่าทำไมถึงซื้อยี่ห้อนี้เอาอาหารผมไปวิจัยไปก๊อปปี้มา ผมเจอมาแล้วนะสั่งห้ามตัวแทนจำหน่ายขายอาหารผมก็โดนมาแล้วนะ แต่ผมเอาตัวรอดได้เว้ยผมผมก็ให้บทเรียนเจ้าสัวไปแล้วนะเป็นบทเรียนที่เจ็บปวดมากที่สุดเลยว่าเขาก๊อปปี้อาหารหมาผมนะคุณรู้ป่ะ เขาสั่งตัวแทนจำหน่ายห้ามขายสินค้าผมมีช่วงหนึ่งที่ทุกคนสงสารผมนะร้านค้าบอกเลยมาร์กแย่แน่เลยเพราะว่างานนี้ยักษ์ใหญ่ลงมาเล่นเขาส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิจัยมานั่งร้านซ้อเนี่ยทุกวันเลย แล้วก็มาคอยขอสัมภาษณ์ลูกค้าทุกคนที่มาซื้ออาหารของมาร์กมาศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคหลังจากที่เขาออกมาเขาก็สั่งร้านตัวแทนของผมหลายอย่างห้ามลงสินค้าผมช่วงนั้นผมยอดขายตกมากเลยนี่คือเรื่องจริง ร้านค้าที่เคยสั่งเดือนหนึ่งสี่ห้าร้อยลูกนี่หยุดเลยครับ เดือนสี่ห้าร้อยกระสอบหยุดเลยแล้วก็โทรบอกมาร์คคือเฮียก็เข้าใจนะแต่ว่า เฮียทำธุรกิจกับเขาอยู่อะถ้าเกิดว่ายังทำของมาร์คเนี่ยเขาก็จะตัดโควต้าเฮียผมบอกไม่เป็นไรเฮียผมเข้าใจครับงั้นถ้าเมื่อเฮียไม่ขายแล้วผมขออนุญาตยกเลิกทำสัญญาที่ผมให้ไว้กับเฮียว่าจังหวัดนี้ผมให้เฮียเป็นตัวแทนแต่เพียงผู้เดียวนะผมขออนุญาตเปิดร้านตัวแทนใหม่ เฮียก็โอเคเอาเฮียเฮียก็ปลดล็อกให้มาร์คแล้วกันนะผมก็เลยได้สิทธิ์นั้นสมัยก่อนผมมีตัวแทนจังหวัดละที่พอหลังจากผมโดนแบบนี้ปุ๊บนะครับผมก็เริ่มติดต่อกับตัวแทนที่อื่นๆบอกว่าตอนนี้ผมหลุดสัญญาแล้วร้านตัวแทนเราเขาอนุญาตผมเปิดตัวแทนรายใหม่ได้แล้วแล้วตอนนี้เขาก็เลิกขายผมแล้วเฮียอยากจะเป็นตัวแทนผมใช่ไหมเฮียสนใจทำไหมเฮ้ยเอาดิเอาดิผมรออยู่ แต่มีข้อแม้นะเฮียผมไม่ให้ใครรายเดียวแล้วนะครับเพราะว่าผมกลัวพอวันที่เขาเลิกผมเหนื่อยเลยก็ไม่เป็นไรหรือจะเปิดกี่สาขาก็เรื่องอยู่แต่ว่าตอนนี้ว่าสามารถเป็นตัวแทนหรือได้แล้วใช่ไหมได้โอ้ได้เลยเฮียจับมือกันนั้นผมก็เลยเปิดจังหวัดละ สามสี่ แห่ง นะครับจากเดิมผมมีจังหวัดละแห่งนะตอนหลังผมก็หลุดจากล็อกผมมีตัวแทนจังหวัดละหลายๆแห่ง แล้วก็อาหารผมมันเป็นอาหารที่ลูกค้าชอบมากพอลูกค้าร้านนั้นไม่มีครับลูกค้าเดินออกร้านเลย เข้าไปถามเลิกเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วลูกค้าออกจากร้านเลยครับ โทรเข้าบริษัทแล้วเกิดอะไรขึ้นพี่จังหวัดนี้อ๋อพอดีเขาเขาต้องเปลี่ยนยี่ห้อนะแต่ไม่เป็นไรเราผมมีตัวแทนรายใหม่เรียบร้อยแล้วคุณไปซื้อร้านนี้นะลูกค้าที่เคยอยู่ร้านนี้นะกระจายไปสามร้านครับยอดขายไม่ตกแต่ว่าผมมีตัวแทนสามร้านขายแข่ง ยอดขายผม double ขึ้นครับตอนนี้ เพราะเดิมมีร้านเดียวก็ขายไปเพราะกูได้สิทธิ์ร้านเดียวก็ไม่ได้ทำการตลาดอะไรมากมายหรอก แต่พอมีสามร้านต่างคนต่างแย่งลูกค้ากันเองตัวเลขผมขึ้นครับ และไอ้ร้านที่เคยเลิกไปวันหนึ่งก็โทรกลับมาเฮียขอกลับขายได้ไหมยี่ห้อแม่งไอ้เฮียไม่เดินเลย ยี่ห้อที่เขาบังคับขายไม่เดินเลยครับเฮียขอกลับมาขายนะได้เฮียโอ้ยินดีอยู่แล้วเฮียก็ขายยอดขายเฮียก็เท่าเดิมตอนนี้ผมมีตัวแทนสี่แห่งในแต่ละจังหวัดนะและยังนอกนั้นยังมีความเจ็บปวดอะไรบ้าง ไอ้ร้านค้าที่เปลี่ยนยี่ห้อเนี่ยครับ ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันครับตัวแทนจำหน่ายนอนคุยกันไม่เข้าใจทำไมบริษัทต้องบังคับเราขายอาหารหมายี่ห้อนี้ด้วยวะโอ้อ๋อมันมีที่มาเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันมีอาหารยี่ห้อหนึ่งเป็นอาหารสำหรับพิทบูเนี่ยขายดีมากเลยจนบริษัทเขาหมั่นไส้อะเขาพยายามจะเอาชนะอาหารยี่ห้อนี้เขาก็เลยมาบังคับพวกเราให้ขายไอเฮียบางคนเฮ้ยมีด้วยเหรอวะโอ้ไม่เคยได้ยินเลยอาหารยี่ห้อนี้โอ้โหเฮียบอกขายโคตรดีเลยนะแม่งดังมากบนโลกออนไลน์นะขายดีมากไม่ต้องโฆษณาลูกค้าแม่งมาเองเราจริงเราก็คุยเรื่องนี้แล้วก็ติดต่อกันมา เออคุณเป็นเจ้าของครับผมเป็นเจ้าของเฮียไหมครับ เฮ้ยเฮียรู้จักผมได้ไงอ่ะ โอ้เนี่ยเขาเล่าให้โอ้ฟังตอนไปเที่ยวต่างประเทศว่าอาหารเลือขายดีมากเลยเรา ก็ไม่ค่อยดีผมก็ขายธรรมดาอะไรเฮียเราไม่เราไม่มีโฆษณานะ ผมไม่มีเงินโฆษณาหรอกอาหารผมก็กำไรน้อยด้วยอาศัยบอกปากต่อปากราคาถูก เน้นคุณภาพสูงราคาต่ำนะครับเพราะว่าไม่ไม่มีเซลล์นะผมไม่มีเซลล์ไปบริการเฮียที่ร้านนะถ้าเฮียจะซื้อเฮียก็สั่งอะไรเงี้ยถ้าเฮียขายได้ก็สั่งเพิ่มถ้าเฮียขายไม่ได้ก็เดี๋ยวผมรับคืนเลย เออนโยบายหรือดีว่ะไม่มีบังคับยอดไม่มีครับถ้าเฮียจะเริ่มทดลองขายผมแนะนำว่าเอาไปสิบถุงพออะไรวะแม่งโคตรดูถูกเลยนะโอ้สั่งดีไม่มีต่ำร้อยหรือให้โอ้สั่งสิบถุงก็เฮียลองขายดูก่อนถ้าขายได้แล้วค่อยว่ากันใช่ไหมครับผมกลัวเอาไปแล้วขายไม่ได้ เฮียก็สั่งเว้ย สั่งปุ๊บแม่งลงปุ๊บหมดลงปุ๊บหมดเฮียตอนนี้สั่งมาตลอดเชื่อว่าเนี่ยนะคือความสำเร็จผมที่เราได้โดยมาโดยบังเอิญครับร้านค้าหลายรายนะที่ผมได้มาเนี่ยได้มาเพราะว่าเขารู้จักกันที่ต่างประเทศ แล้วก็ติดต่อมาหาผมเพราะว่าว่าทนไม่ไหวว่าอยากรู้กันว่า ของลือมันเจ๋งขนาดไหนวะ ถึงขนาดยักษ์ใหญ่ถึงไล่บี้ นะครับก็เลยตอนนี้ผมก็เลยใบเบอร์สบายเลยนะร้านค้าผมก็ใช้นโยบายเดิมนะคือรักษาสัญญาแล้วก็ ไม่มีเซลล์ไปรบกวนผมไม่มีเซลล์ไปรบกวน ถ้าเขาขายดีเขาสั่งเองเขาขายไม่ดีเขาก็ไม่สั่งจะไปบังคับเขาทำไมนะครับ อาหารเราก็ไม่มีตกค้างคุณภาพก็สดใหม่เสมอ ราคาก็ถูกอีกต่างหากตอนนี้ก็เลยขายดีเหมือนกันจนทุกวันนี้ ผมยังไม่ค่อยเครียดนะครับไม่ค่อยเหนื่อยยิ่งตอนหลังนี่เศรษฐกิจแบบนี้ด้วยโอ้โห ความที่ราคามันถูกใช่ไหมคนก็หนีมาหาผมอีกนะครับในขณะที่เศรษฐกิจแบบนี้คนที่เคยใช้อาหารนอกหนีมาใช้อาหารไทยโอ้โหส้มหล่นใส่ไม่รู้กี่ลูกเลยครับนี่เล่าให้ฟังแต่จริงไม่อยากเล่าให้ฟังนะไม่รู้ไหลมาตรงนี้ได้ไงใช่ไหมภายใต้วิกฤตมีโอกาสนะแล้วผมก็ดีใจมากที่ได้ให้บทเรียนค่ายบริษัทยักษ์ใหญ่ที่คิดจะรังแกแต่เผอิญมึงรังแกผิดคนว่ะการที่มึงรังแกกูมึงช่วยปลดล็อกให้กูหลุดจากเพราะตอนนั้นกูขยายตลาดไม่ได้เพราะว่าติดร้านใหญ่ที่มีสัญญาใจว่าจะให้เขาเป็นตัวแทนแต่เพียงรายเดียวพอเขาเลิกขายกูหลุดเลยตอนนี้กูเปิดตัวแทนเพิ่ม จากตัวแทนที่มีไม่ถึงร้อยตอนนี้สี่ห้าร้อยตัวแทนทั่วประเทศ เห็นไหมครับแต่ก็ยังหาซื้อยากนะอาหารผมนี่หาซื้อยากเพราะร้านค้าเพชรช็อปมันมีเป็นเป็นหมื่นเนี่ยผมยังมีอยู่แค่หลักร้อยอยู่เลยนะยังไม่ได้ถึงเยอะก็ยังหาซื้อยากอยู่บางพื้นที่ก็ไม่มีตัวแทนเพราะผมไม่มีเซลล์ทุกวันนี้ก็มีคนไปถามหาร้านจนทนไม่ไหวก็ติดต่อเข้ามาว่าเฮ้ยมีร้านอาหารอยู่แม่งคนมาถามทุกวันเลยรำคาญชิบหายเลยมันมีอะไรดีวะเอามาลองหน่อยสิ นะก็ได้ตัวแทนผมก็เอาเฮียถ้าเฮียจะลองผมก็เสนอเฮียเอาไปรุ่นละสองสามถุงก็พอไปลองขายก่อนนะแกก็อะไรวะแม่งมีแต่คนก็จะให้ซื้อเยอะมึงให้กูซื้อน้อยๆผมกลัวเหลือขี้ไปรับกลับ <laughs> เขาก็ประทับใจแล้วแต่ของผมกำไรน้อยบอกไว้ก่อนกำไรน้อยขายได้ก็ขายขายไม่ได้ไม่เป็นไรนะ ไม่มีนโยบายที่ส่งเซลล์ไปรบกวนพอร้านทันราคาไหนลงเราก็บอกลูกค้าเราเฮ้ยตอนนี้ร้านนี้มีนะช่วยไปอุดหนุนกันหน่อย <laughs> เขาก็ไปซื้อร้านค้าก็ตกใจ อะไรวะของมาวางวันเดียวแม่งมีลูกค้ามาซื้อแล้วกูละงงโฆษณาก็ไม่เคยเห็น ใช่ไหมกูยังไม่เคยรู้จักยี่ห้อแม่งเรียกยังไม่ถูกเลยแต่เสือกมีลูกค้ามาเฉยเลย สินค้าลงก็ไม่ทันได้กี่ชั่วโมงมีคนไปซื้อแล้วไงเป็นไงครับนี่คือเรื่องราวนะของผมแต่จริงไม่อยากเล่าเรื่องนี้เดี๋ยวเมียด่า เมียด่าทำไมชอบ ผมบอกมันก็เป็นวิทยาทานนะเนาะ เนี่ยผมไม่ค่อยชอบคุยเรื่องพวกนี้เท่าไหร่แต่ผมก็เป็นวิทยาทานให้คนอื่น มองว่าบางครั้งเนี่ยในวิกฤตมันคือโอกาสนะมีช่วงที่เขาบุกเราเนี่ยก็เครียดเหมือนกันนะคือทุกร้านยกเลิกการเป็นตัวแทนเราหมด ช่วงนั้นเครียดเลยนะเพราะเขาบล็อกเราทุกวิถีทาง จากเดิมที่ส่งไปเป็นร้อยๆลูกตอนนี้เราก็เหลือแต่ร้านเล็กๆส่งไปยี่สิบสามสิบกระสอบนั่นเอง นะครับ แต่ร้านเล็กๆเหล่านี้นะวันนี้นะที่เคยเฝ้ารอการเป็นตัวแทนก็เป็นตัวแทนไม่ได้เนี่ยขึ้นมาเป็นเจ้าใหญ่หมดแล้ว เพราะว่าลูกค้าผมมีความภักดีต่อแบรนด์สูงมากติดต่อเข้าไปแล้วก็ซื้อเลยแล้วก็ไม่เรื่องมากนโยบายผมก็ราคาเดียวทั่วประเทศอีกต่างหากซื้อร้านไหนก็เหมือนกันใกล้บ้านไหนก็ซื้อตรงนั้นแต่สมัยก่อนต้องขับรถต้องไกลเพราะมีตัวแทนรายเดียวใช่ไหม ตอนนี้กระจายทุกสี่มุมเมืองเลยตอนนี้ไม่ต้องขับรถไกลด้วยราคาเท่าเดิมขับรถใกล้กว่าเดิมก็จะไม่มีปัญหาอะไรร้านค้าก็ขายได้ดีขึ้นแม้จะเป็นร้านเล็กๆแต่วอลลุ่มก็สูงขึ้นทุกวันทุกวันนี่คือที่มาตัวใหม่กำลังจะออกผมยังไม่มีเวลาทำเลยนะดีไซน์กระสอบทิ้งไว้เฉยนะ ไอ้นี่มึงก็นอน เดี๋ยวกูก็ไถเก้าอี้ทับหาง นอนสบายลูกพี่ ถุงเปล่านะ ใช้ ผ้ายัดไว้ข้างในนะ ตอนนี้เป็นรุ่นสำหรับ สุนัขบ้าพลัง สวยไหมสวยไหมครับ ออกแบบถุงกวนส้นตีนไหมครับ ตอนนี้กำลังวางแผนไม่มีเวลาทำเท่าไหร่ ตัวนี้จะออกมาลุย เออก็ติดโควิดติดอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ดีไซน์มาสวยครับ ขอบคุณที่ชอบถุง งั้นวันนี้นะครับฟังก็อยากให้เป็นแรงบันดาลใจนะครับ บางครั้งเราเล็กก็จริงครับ แต่ถ้าเราเล็กยังมีกลยุทธ์ ยักษ์ใหญ่ก็รังแกเราไม่ได้นะ แล้วยักษ์ใหญ่ก็ได้บทเรียนที่เจ็บปวดไปด้วย ว่ามึงทำให้กูโตขึ้นมานะครับสี่ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจากกูมีตัวแทนอยู่แค่ไม่ถึงร้อยสาขานะเพราะติดสัญญากับร้านใหญ่ ว่าห้ามเปิดขายที่ไหนห้ามอย่างนั้น ผมก็ต้องทนหวานอมขมกลืนมาอย่างยาวนาน แต่พอมีอย่างนี้ยกเลิกกูก็หลุดเลยตอนนี้ วันนี้ก็เลยมีตัวแทนจังหวัดหนึ่งสี่ห้าแห่งบางจังหวัดผมมีตัวแทนสิบสองแห่งจากเดิมมีจังหวัดละตัวแทนเดียวนะครับเขาช่วยปลดล็อกให้ผมเนาะโอเคก็สมควรกับเวลานาฬิกาดังไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ